สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะเราอยู่แถวทุ่งครุนะคะและเรามาเจอกับเจ้าของกิจการหนึ่ง ซึ่งน่าสนใจมากๆ สินค้าของเขาในวันนี้บอกเลยว่าเป็นสินค้าที่รู้สึก Amazing มากๆ และเขาใช้บริการขนส่งแบบแช่แข็งด้วย เกี่ยวกับสัตว์เลี้ยงด้วยอ่าไม่รีรอนะคะแล้ววันนี้เราเราจะพาไปเจอเจ้าของกิจการกันเลยค่ะตามมา
ค่ะ ชื่อนันนะคะ เป็นเจ้าของกิจการ Max Dog Shop อาหารสุนัขแช่แข็งค่ะ ตอนนี้จำเป็นอาหารสุนัขค่ะ เป็นอาหารบาร์ฟเพื่อสุขภาพของน้องหมาและน้องแมวค่ะ เพราะฉะนั้นสินค้าของทางร้านก็จะเน้นวัตถุดิบที่มีความสดใหม่ที่สุดค่ะ จุดเด่นของสินค้าเนี่ยก็คือเน้นอาหารที่มีความสดใหม่เพื่อสุขภาพของน้องหมาน้องแมวเฉพาะกลุ่มอะค่ะที่ทานอาหารสดค่ะ ให้เน้นที่ความสดของวัตถุดิบเป็นหลักเลยค่ะ เพราะว่าน้องหมาน้องแมวต้องทานอาหารที่ สดไม่ได้ผ่านการไม่ได้ผ่านความร้อนไม่ได้ผ่านความ การปรุงสุกอะค่ะ เพราะฉะนั้นความสดใหม่ของวัตถุดิบเป็นเรื่องสำคัญมากๆเลยค่ะ ก็ต้องใช้ กระบวนการซีลเพื่อไล่อากาศออกให้หมดอะค่ะ ในตัวสินค้าจะได้ไม่มีการปนเปื้อนใดๆ แล้วก็แพ็คลงกล่องที่มีความหนา แล้วก็ส่งผ่าน ขนส่งรถเย็นแช่แข็งอะค่ะ เพื่อให้สินค้าไปถึงลูกค้าได้ สดใหม่ที่สุดค่ะ ลูกค้าชมนะคะว่าสินค้าค่ะไปถึงก็คือยังแข็งอยู่เลย ยังแบบว่ายังเย็นแข็งเหมือนตอนเหมือนตอนออกจากร้านเลยค่ะ ราคาประหยัดค่ะ แล้วก็ จะส่งทุกวันเลยไม่มีวันหยุดราชการ แล้วก็ไม่จำกัดเรื่องขนาดของกล่องอะค่ะ คือ จำกัดแค่ขนาดของน้ำหนักอย่างเดียวค่ะ อาจจะมีบ้างช่วงเทศกาลที่อาจจะถึงลูกค้าล่าช้ากว่ากำหนดไว้ หนึ่งถึงสอง วันอะไรแบบนี้ค่ะ ก็อยากจะให้ ขยายพื้นที่การจัดส่งให้ครอบคลุมทั่วประเทศเลยค่ะ สามารถสั่งซื้อได้ทาง เฟซบุ๊ก นะคะ Max Dog Shop อาหารสุนัขแช่แข็ง และทาง Shopee ชื่อร้าน Max Dog ค่ะ สินค้าจะส่งทั่วประเทศเลยค่ะ